สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ Eak Diving กลับมาแล้ว <laughs> เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ ก็มาถึงบ้านแล้ว ไปนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่เจ็ดวันนะครับ เกิดอุบัติเหตุวันที่สิบหกนะครับ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดไปนอนโรงพยาบาล ตอนวันเกิดอุบัติเหตุอ่ะผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุไปชนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็น้าเขาก็เจ็บ แผลถลอกตามแขนตามขา แล้วก็มีแขนหลุดนะครับ แขนหลุดไม่ได้หักนะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์คดีนะ ก็วันรุ่งขึ้นวันที่สิบเจ็ดผมก็ปวดท้องนะครับ พอไปตรวจ ที่โรงพยาบาลก็เป็น ลำไส้อักเสบนะครับ ก็นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเจ็ดวันนะครับ วันนี้ก็ ออกมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูกันว่าออกมาแล้ว วันที่สิบหก เกิดอุบัติเหตุยังไงรถเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่คือ สภาพหน้ารถผมนะครับ เย็นเลย ต้องเอารถเข้าไปซ่อมนะครับ ตรงนี้หลุดออกหมดเลย ประมาณนี้พี่น้อง ภาพหน้ารถ โชคดีมากนะครับที่เกิดอุบัติเหตุวันนั้น น้าเขาไม่เป็นอะไรมาก เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งรถเร็วนะครับ เกิดอุบัติเหตุที่สี่แยก ผมมาผมชะลอ ผมออกมาแล้วผมมองขวาแล้วผมไม่เห็น ผมก็ชะลอ แล้วก็จะมีรถคันนึงมาจากทางซ้าย เขาจะมาจาก เขาจะเลี้ยวเลี้ยวมาทางผม เขาจะเลี้ยวขวามา อันนี้เขาก็หยุด อ่า พอผมเขาหยุดปุ๊บผมก็กำลังจะออกตัวไป ไหลออกไปปุ๊บเขาชนนะเขาตุ่มพอดี ก็ไม่ได้อ่าเป็นอะไรมากนะครับ ก็แต่ว่ายังไม่ได้ไป อ่าเคลียร์คดีกันนะครับ ก็เดี๋ยววันพุธนะครับ วันนี้ผมออกโรงพยาบาลมาแล้ว ผมโทรนัด น้าแกแล้ว เดี๋ยววันพุธเดี๋ยวไปเคลียร์กัน ที่โรงพักนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปมาลงนะก็อัปเดตให้พี่น้องดูกัน ขอบคุณนานาทุกท่านนะที่คอยติดตามและคอยห่วงใยกัน ลำไส้อักเสบนะที่ไปนอนโรงพยาบาลก็คือลำไส้อักเสบ ลำไส้อักเสบ วันนี้ออกมาก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่นะครับ ยังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลานั่งมันจะเจ็บ มัน อยู่โรงพยาบาลเรานอนตลอดเนาะ เวลามานั่งรถมาถึงบ้านมานั่งนี่รู้สึกว่ามันยังเจ็บอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปให้นะครับ มันจะมีคลิปเก่าที่ผม ถ่ายมาแต่ยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้อัพลงในโซเชียลนะครับ ก็ยังอยู่ในคอมพิวเตอร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตัดลงให้นะสำหรับช่วงนี้ก็ยังไม่มี รถออกหมายไปทำคลิปไกลๆนะครับ ก็ ถ้าร่างกาย เต็มร้อยแล้วก็น่าจะได้ทำคลิปอยู่แถวๆบ้านเอามอเตอร์ไซค์เอาอะไรไปทำคลิปเอา เอารถออกไปไกลๆไม่ได้ เพราะว่ารถน่าจะเอาไปซ่อม หลายเดือนอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนานาทุกท่านที่คอย ให้กำลังใจกันนะครับ ที่ คอยให้กำลังใจ Eak Diving นะครับ เสมอมา สำหรับวันนี้ก็ออกโรงพยาบาลแล้ว ต่อไปก็จะทำคลิปมา แล้วก็จะไปหาทำคลิปมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกัน ครับ ก็ฝากเตือนนานาทุกท่านด้วยนะครับ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ วินาทีเดียวนะครับ ตุ่มเลย ไม่ประมาทนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย ตั้งแต่ขับรถมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย ตกใจ อยู่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาอัปเดตเรื่องราวให้พี่น้องได้ชมกันว่าทำไม Eak Diving หายไป ประมาณ เจ็ด วัน แปด วันไม่ลงคลิปเลย <laughs> บางคนก็ไม่รู้นะฮะ วันนี้ออกมาแล้วเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปให้ครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ